จิ้มจิ้ม
กินข้าวนอกบ้านก็จะอารมณ์ดีกินได้เยอะหน่อยนะคะ
คุณอันนี้
ลองจิ้มอีกทีสิ ยับตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อันนี้ไหม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยแก่มันเหนียวอันเนี้ย
ไหนลองกินปลาหมึกโชว์ลูกปลาหมึกปลาหมึก
แม่จะเก็บไว้กิน อร่อย
อร่อยเก็บไว้กิน
เดี๋ยวโยนแย่งแล้ว อะไรหรอต้องกินก่อน
อะไรเราต้องกินก่อนลูกเดี๋ยวโดนแย่ง
เพื่อนแย่ง
กินข้าวนอกบ้านก็จะมีความสุขหน่อยนะคะ อือหือคำใหญ่มาก น้องอ่ะ
คุณเอากุ้งอีกเปล่า
ไม่เอาแล้ว
แม่
รู้สึกกุ้งแบบชิมไปแล้วมันแบบมันยังไง แม่ค่ะ ไม่ได้
โอชีสไหม
อร่อย
หั่นเองเป็นแล้วนะครับ
อยากใช้ตะเกียบง่ายกว่านะ
เหลือตะเกียบตะเกียบยังยังลองยังลองลองแล้วยังไม่ได้
ได้
แต่นิดหน่อยเมื่อวาน
หรือไม่เอา
อืม
อร่อยอ่ะ ไม่อร่อย
ทำไมบอกมันไก่
แม่มาอร่อย
ปกติกินที่ของเนี่ยเออมันจะเป็นแบบไก่
อร่อยก็กินเยอะๆนะครับ ไหนดูหน้าคนอร่อยทำง่ายไง
เขาเขาไม่เอาด้านหนัง
ว้าว
ซอสมะเขือเทศ
ทำมะเขือเทศตรงนู้นลงละให้หยิบละหยิบให้
ลองรับอีกให้ มันจะโดนตาน่ะเออโอ้โอ้น่ะ มือเนี่ยอ่อนเหลือเกิน
โดนตัวเอง
คุณต้องไปซื้อเนี่ยมาเล่น
มือ
กล้าม
กล้ามเนื้อมือ
กล้ามมือ ไม่แข็งแรง
มือขาไม่ค่อยแข็งแรง ข้าวไม่ค่อยกิน
มีดอ่ะ
จะใช้มีดทำอะไรลูก
ทำเวลานะต้องไปดูรถดูรถอีกนะ
อ่ารีบกิน
อะไร
เมื่อกี้นี่เสียง
ใช้แม่เมียอะไรตัวเปิดห้องเธอไง จะจับไม่จะจับป้าเหมียวไปเต้นระบำ <laughs>
เจอไง
เมื่อวานมันสุกร์แป้งก็ไม่ได้มา
ทอหญิงหญิงจับทอหญิงมาทรมาน
ไม่ไม่ไม่มีคนไปรับ ยายไม่ได้ไปรับ
เจ้าชายมาทรยศ แม่มดมาดึงสะดือจับกิ้งเกอมาทำเสียวเสียวจับม่าเหนียวมาเต้นหลาย
แบบจะป้าเหมียงมาเต้นระบำนะคะ
เราทำเวลาลูก
เรื่อยๆอยากกินน้ำคลิปนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดการความสิ่งให้เป็นเจ้างำใจให้พวกเราแพ็กกี้ต่อๆไปด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย